คือมันรู้สึกผิดขนาดแบบขยะแขยงตัวเองนึกออกไหมแบบรังเกียจตัวเองมาตลอดว่าแบบ ทำไมวะแล้วทำไมโปรเจกต์นี้กูไม่ชนะอีกวะถ้ากูชนะกูก็ปิดตรงนี้หมดมันพันจนมันแบบมันไม่มีจุดที่มันจะแบบว่าสิ้นสุดอ่ะ
เป็นประเด็นที่หลายคนกำลังติดตามนะคะ จากกรณีที่นานาไรบีน่าได้ออกมาเปิดใจ ว่าดารานอหนูที่ติดหนี้ สี่ร้อย ล้านบาทนั้นเป็นตนเอง กระทั่งต่อมาทางด้านเจ้าตัวก็ออกมาทำการไลฟ์สดเผยเหตุผลถึงการติดหนี้ถึง สี่ร้อย ล้านบาท เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจและออกมาขอโทษเพื่อนๆ โดยนานาได้เล่าเอาไว้บางช่วงตอนว่าคนถามเอาเงินไปใช้ทำอะไร อันแรกจำนวนเงินที่ถูกคนเห็นกันได้ยินกัน บางทีนานาไม่สามารถพูดชัดเจนได้ว่าเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ นานาไม่ได้เล่นการพนัน ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย นานาเริ่มจากจุดเล็กๆ ทำธุรกิจหลายๆธุรกิจ รวมถึงธุรกิจที่เกินตัว บางทีไม่สามารถ cover ได้ จากนั้นก็มาสุดที่พันไปเรื่อยๆ พอเริ่มเข้าสู่กระบวนการมีดอกเบี้ย พอเริ่มมีดอกเบี้ยเริ่มหนักขึ้นเลยกลายเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะ แต่ไปถึง สี่ร้อย ไหมยังไม่อยากตอบ ขอตัวเลขที่ชัดเจนก่อนซึ่งตอนนี้ไม่ได้หนีไปไหนเลย ทุกอย่างนานาทำเองทั้งหมด ต่อเต่าไม่ได้เกี่ยวข้อง อยากขอโทษคนแรกคือวุ้นเส้น กลายเป็นว่าวุ้นเส้นมาซวยเพราะนานา วุ้นเส้นไม่เกี่ยวเลย ไม่เคยยืมเงินใคร น่ารักมาก เป็นคนที่เพื่อนรักมาก ทำให้วุ้นต้องเดือดร้อน นานาเองก็หลายอย่างประเดประดังเข้ามา ทุกคนอยากให้ทำตัวเลขให้เสร็จ พอพูดไปก่อนเพื่อรับไปก่อนว่าเป็นนานาจะได้ไม่พาดพิงถึงใครอีก ถ้าช้าไปไม่เร็วทันใจก็ขอโทษทุกคนด้วยและที่ผิดมากๆคือผิดที่ไม่ได้พูดความจริงกับเพื่อน ผิดมากๆที่เอาใครไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในเหตุการณ์มาทำให้เขาเดือดร้อน คนต่อมาดาด้าเขามาหาที่บ้านเป็นวันแรกที่เล่าเรื่องทุกอย่างให้ดาด้าฟัง ไม่ได้บอกความจริงกับด้าเหมือนกัน ไม่ได้พูดความจริงกับด้า ด้าก็ออกมาปกป้องนานา ขอโทษนะด้า ขอโทษอีกครั้ง ด้าปกป้องแล้วด้าก็โดนผลกระทบไปด้วย มีคนไปว่าด้า นานาผิดเองทุกอย่าง ไม่ได้เล่าเขาทั้งหมดถามว่าทำไมต้องโกหก ก็ไม่มีความกล้าพอ ขยะแขยงตัวเอง รังเกียจตัวเอง อย่าอยู่ในจุดที่นานาเป็นเลย มันทรมานมาก ไม่ได้มีความสุขเลย มีแต่สับสนไปหมด ทำไมเราไม่พูดความจริงกับเพื่อน ทั้งที่นานาไม่ได้เอาเงินไปทำอะไร ไม่ได้เล่นการพนันซื้อหวยหรือลงทุนแปลกปลอม สุดท้ายคือการทำธุรกิจและทำอะไรเกินตัวกว่าที่ควรจะเป็น
มันเกินไปหนึ่งมันเกินไปสองมันเกินไปสามอ้าวเริ่มเข้าสู่อะไรที่มันอยู่นอกระบบ พอมันอยู่นอกระบบขึ้นมาปุ๊บ มันก็งะพันน่ะเมื่อกี้ใครเขียนนะงูกินหางอะ และที่สำคัญมากที่สุดที่นานาเข้าใจว่าวันนี้เพื่อนที่เขา รู้วันนี้ ว่า นานามีความผิดอยู่หนึ่งอย่างวันนี้ความผิดจริงๆมากๆเลยคือนานาไม่ได้บอกเพื่อน ว่าลูกหนี้คนนั้นมันคือนานา ตลอด สองปีกว่าคือไม่ได้บอกเขา แล้วไปเอาบุคคลที่เขาไม่เกี่ยวข้องมาพูด แล้วนานาก็รู้สึก ผิดกับเขามาตลอดว่ามัน คือมันรู้สึกผิดขนาดแบบขยะแขยงตัวเองนึกออกไหมแบบรังเกียจตัวเองมาตลอดว่าแบบ ทำไมวะแล้วทำไมโปรเจกต์นี้กูไม่ชนะอีกวะถ้ากูชนะกูก็ปิดตรงนี้หมด มันเหมือนแบบ คิดว่าตัวเองเป็นเหล็กไหลหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนว่ามันจะรอดอะ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นแบบ มันพันจนมันแบบ มันไม่มีจุดที่มันจะแบบว่าสิ้นสุดอะ
ล่าสุดเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่าความรักเพื่อนก็ส่วนหนึ่งแต่เมื่อเจนต้องเห็นการกระทำของคนที่เรารักทำให้ผู้คนจำนวนมากเดือดร้อนทั้งทางร่างกายและจิตใจไม่ใช่แค่สูญเสียทรัพย์สินจนหมดตัวแต่ถึงขั้นไม่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ความจริงเหล่านี้เจ็บปวดหัวใจของคนเป็นแม่อย่างยิ่งร้องไห้ได้แสดงความเสียใจได้แต่ต้องเป็นน้ำตาแห่งศักดิ์ศรีน้ำตาของความภาคภูมิใจในความเป็นแม่ที่ยืนหยัดบนความถูกต้องไม่ใช่ปล่อยให้คนที่รักต้องยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับบางเรื่องที่ไม่อาจบอกใครได้ว่าคำตอบแท้จริงคืออะไรขณะที่ดีเจดาด้าเพื่อนสนิทของทางด้านของนานาเองก็ออกมาพูดถึงนานามาเปิดใจเช่นเดียวกันว่าตนเองนั้นก็รู้สึกเสียใจที่เพื่อนมาบอกเอาตอนนี้
วิธีว่าแบบเออลองเอาแบบเอาบ้านแบบพยายามคุยกันภาษาเพื่อนอะว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงแต่ด้าไม่รู้ว่า ตอนนั้นน่ะด้าเอาง่ายๆด้าเข้าใจว่าเพื่อนน่ะมีเจ้าหนี้แค่คนเดียว แบบนี้ แล้วก็ตลอดระยะเวลาเนี่ยเพื่อนก็บอกด้าบอกว่าเออกำลัง เหมือนคนเนี้ยช่วยเหลือนะโอเคไอ้ปัญหานี่ที่มันเยอะๆเนี่ยก็เริ่มที่จะคลี่คลายในมุมของด้าด้ารับรู้แบบนี้ว่าเพื่อนน่ะแก้ปัญหาได้แล้วและเพื่อนมีเจ้าหนี้แค่คนเดียว มันก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไมวันนั้นน่ะด้าถึงมั่นใจ ถามว่าจะทิ้งนานาไหม ก็ มันมันเป็นเพื่อนกันมาประมาณแบบเกือบสามสิบปีทุกคนจะตัดเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าหนึ่ง ลูกๆเราก็สนิทกันลูกๆเราเขาก็เป็นพี่น้องกันรู้จักกัน อืมมันก็ยากในการที่จะแบบตัด ออกไปแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ยอมรับว่าสับสน ว่าหลังจากเนี้ยอะไรคือความจริงอะไรคือสิ่งที่เพื่อนพูดอ่ะมันจะมันจะเป็นความจริงอีกไหมอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยนะทุกคน